ข้อห้าสมัยที่หกสิบหก จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฎีกาซึ่งเป็นกฎหมายเดิมนะคะ ดังนั้นเนี่ยในการรวมธงคำตอบเนี่ยเราก็จะไม่นำสมัยนี้มาพิจารณาค่ะ ข้อห้าสมัยที่หกสิบเจ็ด ศาลชั้นต้นมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ของโจทก์เนื่องจากเป็นอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ซึ่งต้องห้ามตามมาตราสองสองสี่วรรคหนึ่ง การที่ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งว่า อุทธรณ์ของโจทก์แม้จะอ้างข้อกฎหมายแต่ก็ไม่เป็นสาระแก่คดีอันควรได้รับการวินิจฉัย ให้ยกคำร้องอุทธรณ์คำสั่งของโจทก์ ย่อมมีผลเท่ากับศาลอุทธรณ์มีคำสั่งยืนตามคำปฏิเสธของศาลชั้นต้นที่ไม่รับอุทธรณ์ แม้เหตุที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ยกขึ้นอ้างในการไม่รับอุทธรณ์ จะต่างกันก็ตาม คำสั่งของศาลอุทธรณ์ย่อมเป็นที่สุด ตามมาตราสองสามหกวรรคหนึ่ง จำเลยอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาศาลชั้นต้น ที่ให้จำเลยชำระค่าเสียหายแก่โจทก์ หนึ่งแสน บาท จำเลยจะต้องนำเงินค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้แก่โจทก์คู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง ตามคำพิพากษา มาวางศาลพร้อมกับอุทธรณ์ตามมาตราสองสองเก้า เมื่อศาลชั้นต้นมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ของจำเลยด้วยเหตุดังกล่าว และศาลอุทธรณ์มีคำสั่งให้ยกคำร้องอุทธรณ์คำสั่งของจำเลยด้วยเหตุผลเดียวกัน จึงมีผลเป็นการยืนตามคำปฏิเสธของศาลชั้นต้นที่ไม่รับอุทธรณ์ของจำเลย คำสั่งของศาลอุทธรณ์ย่อมเป็นที่สุด ตามมาตราสองสองหกวรรคหนึ่ง ข้อห้าสมัยที่หกสิบแปด คดีเดิมเป็นคดีที่โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลย ผู้เช่า และบริวารออกจากที่ดินที่จำเลยเช่าจากโจทก์ ในอัตราค่าเช่าเดือนละ สี่พัน บาท ให้จำเลยชำระค่าเช่าที่ค้างชำระและค่าเสียหายรวม สองหมื่น บาท กับค่าเสียหายอีกเดือนละ ห้าพัน บาท นับถัดจากวันฟ้องจนกว่าจำเลยและบริวารจะออกจากที่ดินดังกล่าว อัตราค่าเช่าในคดีเดิมไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาท คู่ความในคดีเดิมจึงต้องห้ามอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ตามมาตราสองสองสี่วรรคสอง ซึ่งข้อต้องห้ามนี้รวมถึงข้อพิพาทระหว่างคู่ความในชั้นบังคับคดี อันเป็นสาขาของคดีเดิมด้วย และ รวมไปถึง คดีเกี่ยวกับการบังคับบริวารของจำเลย ผู้ถูกฟ้องขับไล่ในชั้นบังคับคดี อันเป็นสาขาของคดีเดิม การที่โจทก์ขอให้บังคับจำเลยและนายเอก ขนย้ายทรัพย์สินออกจากที่ดิน เป็นกรณีที่เกี่ยวกับการบังคับจำเลยและบริวารในชั้นบังคับคดี อันเป็นสาขาของคดีเดิม จึงต้องห้ามไม่ให้อุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ตามมาตราสองสองสี่วรรคสอง ที่โจทก์อุทธรณ์ว่าจำเลยยังไม่ขนย้ายทรัพย์สินออกจากที่ดิน และนายเอกอุทธรณ์ว่าบ้านปลูกอยู่บนที่ดินสาธารณะ นายเอกไม่ใช่บริวารของจำเลย จึงเป็นการโต้แย้งดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานของศาลชั้นต้นที่ว่า จำเลยขนย้ายทรัพย์สินออกจากที่ดินแล้ว และ นายเอกปลูกบ้านบนที่ดินโจทก์นายเอกเป็นบริวารจำเลย เป็นอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ต้องห้ามตามบทบัญญัติดังกล่าว ส่วนอุทธรณ์ของนายเอกที่ว่านายเอกไม่ได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความ คำพิพากษาไม่ผูกพันนายเอก เป็นอุทธรณ์ในปัญหาข้อกฎหมาย จึงไม่ต้องห้ามอุทธรณ์ตามมาตรา สองสองสี่ วรรคหนึ่ง ดังนี้ ศาลชอบที่จะมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ของโจทก์และไม่รับอุทธรณ์ของนายเอกในข้อเท็จจริง คงรับอุทธรณ์ของนายเอกเฉพาะในปัญหาข้อกฎหมาย ข้อห้า สมัยที่ หกสิบเก้า วงเล็บ กไก่ คำฟ้องของโจทก์สามารถแยกออกได้เป็นสองส่วนคือ ส่วนแรก จำเลยที่สองซื้อและ รับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินจากจำเลยที่หนึ่ง โดยรู้ว่าจำเลยที่หนึ่งทำสัญญาจะขายที่ดินให้แก่โจทก์อยู่ก่อนแล้ว ทำให้โจทก์เสียเปรียบ ขอให้เพิกถอนนิติกรรมขายที่ดินระหว่างจำเลยทั้งสอง ซึ่งคำขอในส่วนนี้เป็นคดีไม่มีทุนทรัพย์ ไม่ต้องห้ามอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง อีกส่วนหนึ่งคือจำเลยที่หนึ่ง ทำสัญญาจะขายที่ดินให้แก่โจทก์ ขอให้บังคับจำเลยที่หนึ่ง จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินให้แก่โจทก์ ซึ่งคำขอในส่วนนี้เป็นคดีมีทุนทรัพย์ แต่การที่จะวินิจฉัยคำขอในส่วนนี้ ต้องวินิจฉัยคำขอในส่วนแรก เพื่อให้ได้ความว่า มีเหตุให้ต้องเพิกถอนนิติกรรมขายที่ดินก่อนหรือไม่ และ ในกรณีที่เป็นคดีที่มีทุนทรัพย์และไม่มีทุนทรัพย์รวมอยู่ในคดีเดียวกัน จะต้องห้ามอุทธรณ์ในข้อเท็จจริงหรือไม่นั้น ต้องพิจารณาว่า คดีนั้นมีคำขอใดเป็นคำขอหลัก คำขอใดเป็นคำขอต่อเนื่อง ซึ่งต้องถือว่าคำขอให้เพิกถอนนิติกรรมขายที่ดินเป็นคำขอหลัก จึงไม่ต้องห้ามอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ที่จำเลยทั้งสองอุทธรณ์ว่าจำเลยที่สองรับโอนที่ดินพิพาทจากจำเลยที่หนึ่ง มาโดยสุจริต ไม่รู้ว่าจำเลยที่หนึ่งได้ทำสัญญาจะขายที่ดินกับโจทก์ไว้ก่อนแล้ว เป็นอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ไม่ต้องห้ามตามมาตรา สองสองสี่ วรรคสอง จำเลยทั้งสองไม่ได้ยกประเด็นเรื่องอายุความขึ้น เป็นข้อต่อสู้ในคำให้การ แม้จำเลยที่สองจะขออนุญาตเบิกความเพิ่มเติมต่อศาลว่า คดีโจทก์ขาดอายุความ และศาลชั้นต้นอนุญาตแล้วก็ตาม ก็ไม่ทำให้เกิดประเด็นนี้ขึ้น เพราะเป็นการนำสืบนอกประเด็นที่ให้การ ถือไม่ได้ว่า ปัญหาเรื่องอายุความเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้น อุทธรณ์ของจำเลยทั้งสองที่ว่า วันที่โจทก์รู้เรื่องที่จำเลยทั้งสองจดทะเบียนนิติกรรมซื้อขายที่ดินพิพาทกัน นับถึงวันที่โจทก์ฟ้องคดีนี้ เป็นเวลาเกินกว่าหนึ่งปี คดีจึงขาดอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สองสี่ศูนย์ ต้องห้ามอุทธรณ์ตามมาตรา สองสองห้า วรรคหนึ่ง จำเลยทั้งสองจึงอุทธรณ์ในปัญหาตามวงเล็บกอไก่ได้ แต่อุทธรณ์ในปัญหาตามวงเล็บขอไข่ไม่ได้ ข้อ ห้า สมัยที่ เจ็ดสิบ คดีนี้โจทก์ฟ้องขับไล่จำเลยและบริวารออกจากที่ดินพิพาท และเรียกค่าเสียหายเดือนละ ห้าพัน บาท จำเลยให้การต่อสู้ว่าที่ดินพิพาทอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ไม่ได้ให้การกล่าวแก้ข้อพิพาทด้วยกรรมสิทธิ์ คดีนี้จึงเป็นคดีฟ้องขับไล่บุคคลใดๆ ออกจากอสังหาริมทรัพย์ แม้โจทก์จะฟ้องเรียกค่าเสียหายมาด้วย แต่เมื่อศาลชั้นต้นกำหนดค่าเสียหายให้เพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท และโจทก์ไม่ได้อุทธรณ์ จึงต้องถือตามที่ศาลชั้นต้นกำหนดให้ ถือได้ว่าที่ดินพิพาทมีค่าเช่า หรืออาจให้เช่าได้ ในขณะยื่นคำฟ้องไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาท ตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น คดีนี้จึงต้องห้ามไม่ให้คู่ความอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองสองสี่ วรรคสอง การที่จำเลยอุทธรณ์ว่าที่ดินพิพาทอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ เป็นการอุทธรณ์โต้แย้งดุลพินิจในการวินิจฉัยพยานหลักฐานของศาล อันเป็นข้อเท็จจริง ต้องห้ามตามบทกฎหมายดังกล่าว